มาจ้าทุกคน มาเด้อจ้า อันนี้คืออะไรรู้ไหมคะ อันนี้ก็คือเห็ดหูหนูเด้อค่ะ พอดีว่าบุ๋มมาเดินหมาเด้อค่ะ ก็แวะมาขอนเก่าที่เคยมาเก็บทุกปีละพี่น้อง นี่ค่ะ นี่นะคะ ธรรมชาติสร้างมาค่ะ มาเด้อจ้า นี่ค่ะ บุ๋มก็เก็บได้สักพักหนึ่งแล้วล่ะ เก็บจนจะหมดแล้ว แต่ก็คืออยากจะเฮ็ดคลิปเด้อค่ะทุกคน อยากจะทำให้ทุกคนดูนะคะ นี่ค่ะ วิถีไทยในต่างแดนนะคะ ก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะ สำหรับบุ๋มเด้อค่ะ นี่ค่ะ ไปย่างหมายามใดบุ๋มก็เอาถุงไปด้วยนะคะ นี่ค่ะ ใส่ละ ไหนน้อ นู่นนะคะ ก็จะเก็บ นี่จ้ะ ก็จะไปเรื่อยๆ ตรงนี้ บุ๋มคิดว่าอันนั้นอากาศเริ่ม อากาศหนาวแล้ว เพิ่นก็เลยเริ่มแห้งเด้อค่ะ อันไหนที่มันเหมือนจะขึ้นราเราก็จะไม่เก็บไปนะคะ นี่ค่ะ ใส่ละ อยู่ฝั่งทางนี้ค่ะ นี่ ปกติทุกปีที่บุ๋มมาเก็บนี่สิขึ้นเต็มขอนเลยเด้อค่ะ นี่ค่ะทุกคน นี่จ้ะ เก็บเลยค่ะ เก็บ นี่จ้ะ นี่นะคะ เก็บเลยค่ะ นี่จ้า เก็บเลย นี่ค่ะทุกคน ป๊าด ยังอ่อนๆ อยู่เลยนะคะ นี่จ้ะ นี่จ้าทุกคน บุ๋มก็ได้กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ นี่จ้ะ อันนี้เห็ดหูหนูที่ไปเก็บมาขอนหนึ่งเด้อทุกคน ต้นไม้ต้นหนึ่งที่มันล้มอยู่ บุ๋มไปเก็บทุกปีค่ะ 4-5 ปีแล้ว ที่นี่ก็จะมาเทใส่ตะกร้าไว้เลยนะคะ นี่ค่ะ นี่จ้ะทุกคนก็ได้ตะกร้าหนึ่งอยู่นะคะ หูบักใหญ่เลยค่ะ นี่จ้ะ นี่นะคะ กำลังออกใหม่ก็เต็มเลยค่ะ อันแก่ที่มันแห้งแล้วก็หลายเด้อค่ะ ที่มันเป็นลักษณะนี้ ที่มันกำลังจะแห้งนี่นะคะก็เต็มเลยค่ะ นี่จ้ะที่ผมไปเก็บมาครั้งนู้น เมื่อ2 อาทิตย์ที่ผ่านมาเด้อค่ะ ได้ก็ประมาณครึ่งตะกร้าครึ่งของนี่เนี่ยค่ะ แต่ตากแห้งออกมาเราสิได้แค่นี้เองนะคะ นี่ก็คือเห็ดหูหนูตากแห้งนะคะ นี่นะคะ นี่จ้ะจะกรอบมากเลย นี่นะคะ
Wat is dat, de schapenkooi? Ja, die kooi, ja.
Ja, denk ik.
Dan komen die daar binnen wel.
นี่ค่ะ
Niemand die graag een bril opzet. Ik heb in het begin ook geprobeerd met de contactlens, hè, maar
Het is mooi zo, hè?
Ja, mooi.
Zo.
Dat is toch een brede tafel daar. Dat is een brede picknicktafel daar, hè?
Ja, dat zijn de jeuken, hè.